สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบีบีอยู่ที่นี่เลยค่ะ ซึ่งวันนี้มีนัดกับเหล่านักแสดงเรื่องซิ่งรักทะลุมิติ วันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศการ fitting ในกองละครเรื่องนี้ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรตามบีบีเข้าไปชมกันเลยค่ะ พี่แดนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่แดนค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผู้จัดนักร้องนักแสดงมากความสามารถกับพี่แดนวรเวชนะคะ พี่แดนคะหลายคนแฟนๆก็คงอยากทราบว่าผันตัวจากนักร้องนักแสดงมาเป็นผู้จัดเบื้องหลังได้ไงคะ
ก็พอเราเงินหมดจากการร้องเพลงปุ๊บเราก็รู้สึกว่า
ไม่ใช่แล้วค่ะพี่
ก็มันก็เป็นความ ความ ความชอบอะครับมันก็ คือมันทุกๆตำแหน่งทุกๆหน้าที่ที่เราได้ทำหรือได้รับมอบหมายมามันก็มีความสุขทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกชิ้นงานหนึ่งที่มันก็อาจจะสโคปมันก็จะใหญ่มันก็จะกว้างขึ้นหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ มันก็สนุกตรงที่เราได้ ได้คิดภาพรวมทั้งโปรเจกต์เลยครับว่าอยากให้ส่วนไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับบทออกมาเป็นยังไง เอ่อนักแสดงเป็นใคร อะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าหน้าผมเขาจะต้องออกมาลักษณะแบบไหนอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็ท้าทายขึ้นเนี่ยฮะ
เหนื่อยไหมคะพี่จะต้องลงมือทำเองทุกอย่างเลย
ไม่อะครับคือ จริงๆแล้วทีมงานที่เราเลือกมาครับ เราก็ให้เกียรติเขาอยู่แล้วครับเออเราก็ปล่อยเป็นหน้าที่เอ่อที่เขาจะต้องรับผิดชอบในส่วนของเขากันอยู่แล้วนะฮะแต่อันนี้เราก็แค่มาจูนกันเท่านั้นเองว่าโอเคที่หามาที่คุยกันที่ประชุมออกมามันเป็นยังไงมันมันใช่ไหมมันตรงกันไหมหรือตอนแรกเราคิดว่าในที่ประชุมมันโอเคแต่พอแบบมาถ่ายกันจริงๆอย่างวันนี้ fitting ไงฮะพอมาถ่ายกันจริงๆแล้วเออมัน มันไม่ใช่อย่างที่ภาพที่พวกเราคิดเนาะก็จะได้ปรับแก้กันต่อไป
อย่างผู้จัดเรื่องแรกของพี่แดนชื่อเรื่องว่าอะไรคะที่เป็นผู้จัดละครเรื่องแรก
กุหลาบซ่อนหนามครับ
อืมเป็นไงบ้างคะพอมาได้ชิมลางแบบเต็มตัวตอนนั้นครั้งแรกด้วย
ผมก็จะงงๆหน่อยครับ คือมันใหญ่กว่ามัน มันมันงานมันเยอะแล้วมันก็ใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะมากครับมัน ปัญหาที่เรา คือเราก็เราก็เล่นละครมาเยอะนะครับเอ่อปัญหา ปัญหาของเราตอนเราเป็นนักแสดงอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรมากอะครับ เสื้อผ้าหน้าผมอาหารการกินเล็กๆน้อยๆในส่วนของเราเท่านั้นเองอะแต่พอมาดูแบบ ภาพกว้างๆอะครับ มันมีปัญหาได้จากทุกจุดเลยครับ
แตกต่างกันไหมคะพี่แดนระหว่างนักร้องนักแสดงแล้วมาเป็นผู้จัด
แตกต่างครับ มันก็จะหัวฟูขึ้นหน่อยอะครับ ไม่ต้องไดผมเลยฮะ มันก็จะ มันสมาธิมันหลุดไม่ได้ครับ แล้วก็ คือผมมีหลักของผมอยู่ว่า คือเมื่อเมื่อก่อนใจเขาใจเราอะครับ คือเมื่อก่อนเราคือเราไม่เราไม่ชอบแบบเราไม่ชอบ หัวหน้าแบบไหน หรือผู้บริหารแบบไหนที่เราเคยเจอมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะไม่เป็นแบบนั้นนะ
อย่างครั้งแรกเหมือนกันกับการเป็นผู้จัดให้กับ True for You
ครับ
เรื่องอะไรคะพี่แดน
ซิ่งรักทะลุมิติครับ
อืม เป็นไงบ้างคะทำไมถึงเอาเรื่องนี้มาเป็นผู้จัดคะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา
ขายผ่านครับ
เชื่อแล้วค่ะว่าพี่แดนเป็นคนตลกจริงๆ แสดงเรื่องตลกยังเป็นผู้จัดแนวตลกอีกด้วย
เรื่องนี้เป็นดราม่าแอคชั่นครับ
อืม
ก็คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ เราผมพูดขึ้นมาในที่ประชุมก็ หลายๆคนในทีมชอบครับ
อืม
ก็เลยพัฒนาต่อ
คาดว่าจะได้ติดตามชมกันเมื่อไหร่คะพี่แดนเรื่องนี้
แล้วเร็วนี้คำนี้ work สุดครับ
พี่แดนคะแฟนๆก็ติดคิดถึงว่าเป็นผู้จัดละครแบบนี้จะได้เห็นนักร้องอีกหรือเปล่ามาดของนักร้องหล่อ
ก็คิดว่าน่าจะนะครับ ก็มีการพูดคุยอยู่ครับอืมจริงๆแล้วนั้นก็เป็นงานที่ผม ผมก็มีความสุขมากที่สุดอะครับที่ ที่ได้ทำงานตรงนั้นอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ อันนี้พอเราโตขึ้นนะครับเลยก็จะมีเพื่อนมีทีมมีอะไรที่เรา เอ่อก็มีความสุขที่ได้ ได้มีได้คิดงานหางานแล้วก็พวกเขาทุกคนมีงานทำกันชีวิตเขามีความสุขกัน เราก็เราก็มีความสุขอะครับแต่ว่าถ้าความสุขส่วนตัวลึกๆเลยครับของตัวเราเองคนเดียวนะ เราก็มีความสุขกัน อยู่กับเพลงอยู่ละ
ๆเห็นงั้นให้พี่แดนฝากติดตามละครเรื่องนี้หน่อยละกันค่ะ
ครับก็ฝาก เรื่องซิ่งรักทะลุมิติด้วยนะครับ ก็ มันก็เป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่มันยากมากๆสำหรับสำหรับผมแล้วก็ทีมนะครับแต่ก็จะทำมันออกมาให้ให้ดีที่สุดนะครับหวังว่าทุกคน คงจะชอบนะครับสำหรับการ True for You นะครับ
โอ้โหขอปรบมือให้ผู้ชายมากความสามารถคนนี้ครับ
โอ้น่าติดตามอ่ะ
เป็นทั้งนักแสดง
ค่ะ
นักร้องผู้จัดนะครับผู้กำกับช่างหน้าช่างผมช่างไฟ
ไม่ไม่ไม่อันนั้นมากไปเขาไม่ได้ทำทุกหน้าที่ขนาดนั้น
มากไปฮะ แต่จริงๆแล้วติดตามเออชอบชื่นชอบในบทบาทของการเป็นนักร้องของเขานะครับซ่าจะแบบสั้นๆแต่ยังไม่
ชื่นชอบ ใช่ โอ้พี่กี่ไม่ได้จริงๆอ่ะ feel ไม่ได้อายุพี่นำแล้วไงเอางี้ดีกว่าติดตามได้นะคะ
ไม่ได้จริงๆอ่ะ
กับละครเรื่องซิ่งรักทะลุมิตินะคะ ทางช่อง True for You ของเราเร็วๆนี้ค่ะ
ถูกต้อง